วิธีการสำแดงหรือเสกเนรมิต วิธีการเสกหรือเนรมิตในปี สองพันยี่สิบสี่ ความถี่ที่ทรงพลังที่สุดในการแสดง วิธีการสำแดง ทุกการกระทำที่ยอดเยี่ยม เริ่มต้นด้วยความคิด เมื่อคุณจัดความคิดของคุณไปสู่เป้าหมาย การกระทำของคุณจะไปในทิศทางนั้นค่ะ อย่างสม่ำเสมอมันเป็นปฏิกิริยาเหมือนลูกโซ่ ความคิดมีอิทธิพลต่อความเชื่อ ความเชื่อมีอิทธิพลต่อการกระทำ การกระทำกำหนดผลลัพธ์เพื่อให้ความคิดของคุณกำหนดว่าคุณเป็นใคร หลายคนไม่ทราบเรื่องนี้นะคะ วิธีที่คุณมองตัวเองและสิ่งที่คุณเชื่อว่าคุณเป็น เป็นจริงเกี่ยวกับตัวคุณ ส่งผลกระทบต่อชีวิตของคุณ หากคุณเห็นว่าตัวเองมีข้อจำกัด หรือไม่ดีพอคุณจะใช้ชีวิตแบบนั้นค่ะ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนความคิดของคุณให้เป็นบวก และเห็นคุณค่าที่แท้จริงของคุณ คุณสามารถสร้างชีวิตที่ดีขึ้นได้ เมื่อคุณเชื่อว่าคุณมีค่า คุณคู่ควร และคุณสามารถบรรลุสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ค่ะ คุณจะทำให้สิ่งที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตได้ง่ายขึ้น ความคิดของคุณไม่ใช่แค่ฝันนะคะ แต่อาจจะส่งผลกระทบต่อชีวิตของคุณจริงๆ ดังนั้น ให้เลือกความคิดของคุณอย่างระมัดระวัง หากคุณต้องการความรัก ความสำเร็จ และความสุข คุณต้องเชื่อว่าความสุขและความสำเร็จนั้นเป็นของคุณได้ค่ะ พระพุทธเจ้าตรัสว่าจิตใจคือทุกสิ่ง สิ่งที่คุณคิดคุณเป็น ซึ่งหมายความว่าหากคุณสามารถจัดการความคิดของคุณ คุณสามารถนำทางทิศทางชีวิตของคุณได้ค่ะ ความคิดของคุณสามารถดักจับคุณ หรือปลดปล่อยคุณได้ ทางเลือกที่คุณเลือกส่งผลต่อความรู้สึกที่ดี หรือไม่ดีในชีวิตของคุณ เซเนกากล่าวว่าทุกอย่างแขวนอยู่บนความคิดของคนหนึ่ง ผู้ชายไม่มีความสุขเท่าเขาเชื่อมั่นในตัวเองว่าเขาเป็น เมื่อสิ่งต่างๆยากขึ้น อย่าหลงทางในการคิดในเชิงลบนะคะ ให้นำความคิดของคุณไปสู่การหาทางแก้ไข และมองด้านสว่างแทนค่ะ คิดเกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณปรารถนา และเชื่อว่าสิ่งต่างๆได้ผลในความโปรดปรานของคุณ การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นกับคุณค่ะ หากคุณต้องการชีวิตที่แตกต่าง ก่อนอื่นให้เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความคิดของคุณเกี่ยวกับตัวคุณคิดในเชิงบวก ใจดีและเมตตากับตัวเอง และขอบคุณตัวคุณเองค่ะ ลองนึกภาพและจินตนาการถึงความฝันของคุณ และบอกตัวเองในสิ่งที่ดีเพื่อความมั่นใจ และขับเคลื่อนคุณไปข้างหน้าค่ะ อย่าปล่อยให้สิ่งที่คนอื่นพูด หรือสิ่งที่คนอื่นคิด หรือสิ่งที่คนอื่นคาดหวังกำหนดชีวิตของคุณ คุณรับผิดชอบความฝันของคุณ คุณรับผิดชอบความสำเร็จของคุณ และคุณรับผิดชอบต่อความสุขของคุณเองค่ะ คุณรับผิดชอบการเดินทางของชีวิตของคุณเอง หลุดพ้นจากสิ่งที่สังคมตัดสินที่สังคมคาดหวัง และเชื่อในทางเลือกและความคิดของตัวเอง ฝันที่ยิ่งใหญ่จะไม่ถูกระงับและไม่มีข้อจำกัดจากผู้อื่นค่ะ ฝันที่ยิ่งใหญ่และไว้วางใจในตัวเอง สิ่งที่เกิดขึ้นภายนอก มักเป็นกระจกของสิ่งที่อยู่ภายในตัวคุณค่ะ ดังนั้นโดยการเปลี่ยนความคิดของคุณ คุณสามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณ การทำให้ความฝันของคุณเป็นจริง คุณต้องจับคู่ความคิด อารมณ์ และการกระทำของคุณ การคิดเชิงบวกเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ คุณต้องทำและขับเคลื่อนเป้าหมายของคุณด้วยนะคะ ทำต่อไปค่ะ แม้ในขณะที่มันอาจจะยาก ให้คุณมีสมาธิเชื่อในการเดินทางของคุณ และคิดถึงความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ตลอดเส้นทาง เตือนตัวเองเสมอว่าคุณแข็งแกร่ง และสามารถกำหนดอนาคตของตัวเองได้ เลือกความคิดที่ผลักดันไปสู่ความฝันของคุณนะคะ เชื่อว่าคุณสามารถประสบความสำเร็จได้ และนึกภาพสิ่งที่คุณต้องการอย่างชัดเจน เก็บภาพนั้นไว้ในใจของคุณ และปล่อยให้มันกำกับสิ่งที่คุณทำและเลือกปล่อยความผิดพลาดในอดีต หรือความท้าทายในปัจจุบันค่ะ